สวัสดีทุกคน <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอนิดหน่อย อ่ะ ยังไงเล่าสิ ไวมาก อ่ะ ยังไง ปักหมุดความเห็นนี้ก่อน เขาบอกว่าอ่ะยังไงแล้ว เล่า เล่าสิ อุ๊ยแรงมาก คุณยิน ใช่ พี่หญิงกับพี่วอก็อยู่ด้วยกันสิ พี่อยู่คนเดียว อ่ะ ยังไง เอาดีๆ
ยังไง
เอาไว้ไหนไม่รู้
โอ้โห ไม่เจอเลย ช่วงนี้หายไปเลย
ไม่เจอเลยเป็นปีเลยนะ เรียกได้ว่า
มีงานบ้างไหมเนี่ย
ว่างเลย นอนจนไม่มีเวลาจะทำงานแล้ว
หรอ
เออ
เหงาวะดิ
เหงาไหมเนี่ย
อันนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่แท็กซี่ครับ
อยู่ไหนกัน
อยู่บนแท็กซี่
อ๋อ อยู่กับใครอ่ะ
นี่
อนันต์
อนันต์ไม่ได้ใส่แมสเดี๋ยวอนันต์โดน
เนี่ยพี่ก็ใส่แมสอยู่
อันนั้นออกไม่ได้
เพราะวอเคยสอนไว้
อะไร สอนว่า
อ่ะยังไง
ต้องใส่ทุกอย่างทุกสถานการณ์
เล่าก่อน
ใส่ทุกสถานการณ์ที่ว่านี่หมายถึงแมส
จริง
ไม่ถึง
ๆ
เล่าอะไร
แล้วทำไมอยู่ด้วยกันอ่ะ อ๋ออ๋อลืมไปไลน์ทีวีนี่หว่า ไม่รู้ปะ
ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนเลยว่า
ไม่รู้เลย ดูไม่ออก นี่ หลายๆคนนะเขาถามบอกว่า เอ่อ อะไรนะ ไอ้เรื่องชุดไทยอ่ะ
อืมฮึ อะไร
ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกเขาคิดว่าแบบว่า ไปถ่ายรูปกันมาวันนี้ แต่ทีนี้เปล่าหรอกเรา พี่เพิ่งปล่อยเล่นๆ ไอ้รูปที่ที่ที่พวกเธอเลือกกันมา
อืม หมูหมู
สุดปังอยู่นะ เอ้ยพี่เล็กชวนไปกินหมูกระทะ เคยกินป้าหมูกระทะรอ
มันมันมันคืออาหารชนิดไหน หมูกระทะ
หมูกระทะ
ที่เอามาเอาหมูมาทอดกระทะเนี่ยเหรอ
น่าจะคล้ายๆไม่ไม่ไม่มันจะเป็น feel แบบ เหมือนเอาหมูอะมาแบบ มาเวฟอะ มาอบอะอะไรเงี้ย
เอ้าอันนั้นก็เคยกินนะ
เข้าใจปะ
แสดงว่าหมูกระทะก็เคยกินอยู่อะ
ใช่คือคือมันจะคล้ายๆกันมันจะเป็นมันจะเป็น feel แบบ หมูที่แบบใส่ไมโครเวฟแล้วมันก็มีน้ำจิ้มมาอย่างนั้นเลย ที่พี่เล็กชวนไปกินหมูกระทะก็คืออย่างนั้นแหละ อืม
เอาแล้วพี่เคยกินปะ
อ่ะพี่เล็กบอกว่าห้องน้ำไปทางไหน เคยกินไหมเคยกินแต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหมูกระทะหรือเปล่าอ่ะ
หรอ
พี่ <laughs> พี่เล็ก
มันคือการเอาไปเวฟอย่างเงี้ย
ใช่เขาบอกว่าใครจิ้มจุ่มหมูกระทะอะ หมูกระทะเป็นหมูเสียบไม้แล้วเอาลงหม้อต้มน้ำอ่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆคือคนคนที่ตอบมาในไลฟ์อ่ะเขารู้หมดเลยนะว่ามันมันเป็นแบบ อันเนี้ยเขาเรียกว่าหมูกระทะเลย ถ้าในความคิดวอคือคิดว่าเป็นยังไงหมูกระทะ
ก็นั่นแหละหมูคือการเอาหมูไปทอดในกระทะเนี่ย
อ่า อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งตัวอย่าง
ใช่ อืม ใส่น้ำมันอะไรเงี้ย อ่ะ
มันมัน
ต้องการอะไร ต้องการอะไร
ไม่อันดับแรกก่อน <laughs> อันดับแรกก่อนเป็นไรกัน <laughs> โอ้ยตายแล้ว แล้วนี่อยู่ อ๋อ เอาหมูย่างเอาหมูไปย่างในกระทะ รู้แล้วเราก็นึกออกนึกตองตั้งนาน แล้วทอดในหม้อได้ไหมได้หมูกระทะคือหมูที่หนึ่ง อ่ะนี่อยากรู้เรื่องการถ่ายเล
อะไรอ่ะ
เขาถามว่าใครถ่ายให้
ถ่ายให้ให้น้องถ่าย
ตั้งกล้องปะ
ไม่ได้ตั้งน้องถ่ายให้
หรอ
ใช่
เหมือนตั้งกล้องเลยอ่ะแบบมุมดีมากจริงๆห้องแสงสวยมากนะชอบ
ใช่ไหม ก็ก็เคยมาแล้วนะรู้รู้สึกไง
แบบมัน มันกว้าง
รู้สึกใหญ่ปะ
ร้อยตาราง
มันโดนแกล้ง
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ครับเจอกันครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สุดสัปดาห์เหรอสุดสัปดาห์จริงๆคือเป็นแค่คอลัมน์ในการสัมภาษณ์เฉยๆสุดสัปดาห์เพิ่งไปถ่ายกันมาเมื่อเมื่อวานนี้ครับเป็นคอลัมน์สัมภาษณ์ อะไรอ่ะ เป็นมาแล้วเหรอ น้องไหนพี่อ่านครับ หนูกำลังรอโฟกัสอยู่เนี่ยอยากได้รูปพี่วอยืนลุ้นว่าจะได้ใคร ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วแน่ๆเลย หน้าเดียวก็เอา พี่อ่านเขาสองคนนั่งรถไปที่ไหนกันอ่ะใช่ไหมฝนตกครับฝนตกฝนตกอากาศดี แต่ลืมเก็บผ้า ช่วงนี้แบบ <coughs> เหมือนมาเหมือนเหมือนหวัดลงคอนิดหน่อยมันแบบ เจ็บเจ็บคอ คุณราชภัฏคุณราชภัฏไม่อยู่ครับ พี่หยินอยู่ไหนพี่หยินก็อยู่กับพี่วอเมื่อกี้บนรถไงฮะไม่เห็นหรือไงเห็นเปล่า เห็นยัง แง่เพิ่งถึงบ้านดูไม่ทัน <laughs> เปิดแล้วค่ะ เออช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วเนาะ ชวนพ่ออะไรหน่อยพ่อเหรอ พ่อต้องพักปะ พ่อเขาก็อยู่พี่บอลแล้วแหละพี่บอลเขาก็ดูอยู่ในไลฟ์เนี่ย วันแรกก็กลับบ้านเยอะแล้วเออสู้ๆนะครับ เพราะอะไรที่ทำไม ไม่คือ <coughs> หลายๆคนแบบกำลังงงไงเรื่องแบบ อะไรนะวันนี้ที่แบบงานไลน์ทีวีก็แต่ก็ได้แจ้งอัปเดตไปแล้วแหละให้ ทีมแอดมินแจ้งไปแล้ว พี่อ่านยายพี่หยินใช้กระเป๋าหกแสนเคพี่วอด้วย อ่ะ ยังไง ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่อ่านโอเคครับ พี่อ่านเป็นโควิดเออถ้าพี่เป็นโควิดพี่น่าจะใกล้ตายแล้วแน่ๆเลย เขาไปไหนกันสองคนใช่ไหมล่ะ ซื้อหวยที่พ่อให้ ไม่ได้ <laughs> ปสองพี่วอเรียนอะไรมั่งคะ <laughs> ชอบความปสองอะ เรียนเหนื่อยมากเลยค่ะ แต่เจอรูปพี่หญิงกับพี่วอก็หายเหนื่อยอืม ชิบละ อยากรู้ว่ามีใครเริ่ม พยายามดูแลสุขภาพนะคะแกล้งตัวเองไปอีกเพียงจ้าโมเมนต์ บอสบลอสเหรอฮะคุณราชภัฏเหรอ ส่งยาพี่อ่านแป๊บเออ เจ็บคอ teaser ทีปวันนี้คือยังไงพี่อ่าน spoil ที บอสมาจริงเหรอ ไหนอะอนาเธอร์เหรอ อนาเธอร์มาเหรอ อ้าวอนาเธอร์บอยมาอนาเธอร์บอย ยังไงเล่าสิคุณราชภัฏคุณราชภัฏราชใจกันไปเรื่อยบอสมาไลเร็ว นั่นน่ะสิ คุณราชภัฏทำอะไรอยู่ กินข้าวขับรถต่างๆอะไรหรือเปล่า เออ แสดงว่าช่วงนี้คือทุกคนแบบ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่คือ เป็นเด็กมัธยมที่เรียนกันแล้วเนาะเราเปิดเทอม แล้วก็บางส่วนก็เป็นแบบทำงานกันอยู่ก็สู้ๆนะ พี่วอเคี้ยวข้าวได้ยัง อ่ะยังไง เออชอบคำเนี้ย พี่วอเขาติดฉันไปละคำนี้ <coughs> เดี๋ยวนี้ไปกับสองคนโดยไม่มีพี่อั๋นใช่ คือช่วงนี้ก็แบบป่วยๆด้วยแหละ <coughs> โปรเจกต์ของสามคนนี้เตรียมเงินไว้เนี่ยแค่ไหนคะ อ๋อ โปรเจกต์ของสามคนนี้ พูดถึงโปรเจกต์ใช่ไหมของซอฟโยเฮเหรอ ซอฟโยเฮต้องบอกว่า เออสามคนนี้เขาตั้งใจทำนะ แล้วก็เราก็คอยดูอยู่ห่างๆ ขอบคุณครับพี่อั๋นทานยาด้วยได้เลย มันเจ็บคอเฉยๆครับ น่าจะแบบ feel แบบ พักผ่อนน้อย หายไวนะคะ มีใครยังอยู่ไหมอนาเธอร์อนาเธอร์อยู่ พี่อ่านตัดผมเหรอ ยังไม่ได้ตัดเลยอ่ะ ลา ความกระบวนขันหมากกันเหรอ โอ้จริง ควรพัก ฉันควรพักเนาะพี่ว่ามาให้ อ่ะ เขาจะถึงคอนโดไหมล่ะ เอาจริง คือตอนเนี้ย ในใจอ่ะ อยากให้แบบ ถึงงาน Sport Day เร็วๆมากเลย อยากให้แบบ สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายแบบโดยไวมากๆ มากๆ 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 คือแบบสามารถแบบ มาเจอมาจอยกันได้แล้วอะไรเงี้ย ปลายปีอ่ะ จะได้ช่วงไหนอ่ะ ตุลาเหรอ หรือต้องรอดู ถ้ามีห้าสี ทุกคนจะเลือก เลือกสีกันได้ไหมเนี่ย แล้วประเด็นคือต้อง จำกัดคนอ่ะ โอ้ยอยากให้มาทุกคนเลยอะ จริงๆคิดไว้นะว่า สีหนึ่งอ่ะ จะมีลูกทีมได้ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยประมาณนี้เลย พอไหมพอแล้วแหละแค่นี้แหละ ช่วงตุลาน่าจะจัดได้แล้วเนาะ สีหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบไม่ก็สองร้อย ห้าสี ก็ราวๆเกือบพันคน สีภรรยาใครก็ได้สักคนนะครับ เออฉันว่าแต่ละคนเลือกไม่ได้หรอก พี่พ่อหินสู้ๆ หาทำบุญตั้งแต่วันนี้เลยค่ะเออ ไปด้วยเอ้ยกุ๊กมามามาเดี๋ยวมากีฬาสีกันกุ๊กไก่ คิดถึงมาก ลงทะเบียน ลงทะเบียนซื้อบัตรนะพี่ได้ได้เลย รอให้ เอาจริงเรื่องสีไม่ได้คิดเลยเนี่ยว่ามีสีอะไรบ้างแต่รู้แค่ว่าหัวหน้าทีมมีห้าสี พี่โซ อ่ะ พี่โซต้องแล้วปะพิธีกรภาคสนามอะ ยังไง พี่โซต้องแบบเป็นพิธีกรแบบว่าคอยเก็บบรรยากาศ รอบๆอยากเป็นสี แยกร่างไปครบสีเออเออน่าสนใจ อ่ะยังไง อ่ะน่าสนใจนะสีแบบขบวนการเรนเจอร์ คือคือปิดเทอมมันช่วงไหนอ่ะไม่ได้ปิดเทอมมันช่วงตุลาหรอพวก พวกน้องๆมัธยมปิดเทอมมันช่วงไหน หรือมหาลัย ต้องแคปแล้วป่ะพี่โซพิธีกรภาคสนามอะ รายการโซซัสโซเซต้องมาแบบ มาเก็บตกนะ เอาจริงๆอันนี้คือจะพูดไปเลยนะ เรื่องบัตรของงาน Sport Day Rookie อ่ะ พูดแล้วก็ไปแบบกระจายเลยนะ ราคาที่ที่คิดกันไว้ที่ประชุมกันไว้อะแค่บัตรคนละเก้าร้อยบาทเท่านั้น ฟังอีกครั้งนะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นต่อหนึ่งคน แถมยังได้เสื้อกีฬาสีด้วย ปิดประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนหรอ เออ น่าสนใจ เดี๋ยวเราขอไปแบบ เออดูเรื่องไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งก่อนว่าจะจัดช่วงไหน อยากให้แบบโรคต่างๆ หรือสถานการณ์ดีขึ้นมากๆอะไรเนี้ยเออ จริง คนนี้บอกว่าสงครามแย่งบัตรแน่นอน เออ ฉันขายแค่นั้นแหละ เอาแบบอยากให้ทุกคนมาสนุกมาเจอน้องๆ ได้มาเล่นกีฬากับน้องๆ อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเลย ซื้อสองใบได้อะไรบ้าง ซื้อสองใบก็ได้เสื้อสองตัวไงพี่โซ บัตรใบหนึ่งเก้าร้อยบาท อันนี้คือ อันนี้ที่ที่คิดไว้นะที่แบบว่าคุยกับทางประชุมกันในทีมไว้อะไรเงี้ย คุ้มมากใช่แล้ว เดี๋ยวรอ รอต่างๆให้เรียบร้อยก่อน เพราะตอนนี้มันยังมีอีกหลายงานที่เกี่ยวกับ โปรเจกต์อะไรเงี้ยให้มันจบไปก่อน เดี๋ยวไว้ใกล้ๆจะมาแจ้งอีกทีหนึ่ง อืม นั่นแหละ พี่ก็คิดไว้ไม่ช่วงแบบตุลาก็พฤศจินั่นแหละก็คงน่าจะเป็นช่วงนั้น จริงๆเอาเอาแบบจัดแบบสนุกสนานไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะ แค่อยากให้แบบ ทุกคนได้มาแบบเล่นกีฬาสีด้วยกันนะ เดี๋ยวไว้แบบรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่า จะมีการอะไรอย่างงี้บ้างไหมแต่คิดว่ามันน่าจะสนุกแน่นอน เพราะอยากจะทำมานานแล้ว มันเนี้ย ฉันว่าคนจะแย่งกันเยอะแน่เลยอ่ะ เพราะมันจำกัดอ่ะด้วยข้อด้วยความที่มันจำกัดอะเนาะเรื่องโรคต่างๆอะ ทุกคนก็ต้องคอยภาวนาแล้วกันถ้า ถ้าเรื่องแบบโรคภัยต่างๆใน ในประเทศเราตอนเนี้ย ถ้ามันแบบช่วงที่จะจัดแล้วว่ามันหายเลย หายดีมากๆแล้วว่า อาจจะแบบเออเพิ่มจำนวนคนจากจากที่คิดไว้ โอ้ เรื่องสถานที่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้บอกเพราะว่าเรา คิดไว้ว่าจำกัดประมาณกี่คนจริงๆอะมองไว้สีนึงอะ ต่อหนึ่งทีมนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยคนแค่นั้น แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอาจจะเพิ่ม แต่ก็เพิ่มไม่เยอะหรอกจริงอยากให้เป็นแบบ อบอุ่นสนุกสนุกได้ทุกคนได้มาแบบ เล่นกีฬา และอย่างหนึ่งคือแบบอยากมี feel แบบอยากคือด้วยด้วยเอาตัวเองเป็นหลักอะอยากให้มันมี feel แบบ ย้อนวัยตรงแบบ มีเชียร์ลีดเดอร์มีมีประกวดเอ่อขบวนพาเหรดอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะสนุก มีมอบถ้วยรางวัลขบวนพาเหรด มี เอ่อคะแนนกีฬารวมอะไรอย่างเงี้ยประกวดกองเชียร์แต่ละสีอะไรอย่างเงี้ยเออน่าสนุกเนาะ เรื่องไลฟ์สดเหรอเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ดูอีกทีหนึ่งว่า ต้องต้องประชุมอันนี้มันเป็นแบบ เอ่อสเกลที่เราเคยคิดไว้คร่าวๆ แต่มันยังไม่ได้แบบ จะกำหนดอะไรต่างๆชอบใช่ไหม แค่คิดก็ฟินแล้วเออมันเจิดมากเลยจริงๆคืออยากทำอะไรตรงที่แบบจากที่ตัวเราชอบก่อนไงแล้วมันแบบพอไปคุยกับ ทีมบริษัทคุยกับน้องๆเออเขาก็น่าสนุกกันหมดเลย เขาก็อยากเล่นกัน หนูเป็นลีดให้ค่ะ ทีมถือผ้าซับเหงื่อค่ะเออเห็นปะมีหลายฝ่ายเลยเยอะเลย วันเดียวไม่พอต้องสองวัน ไม่น่ากีฬาสีวันเดียวไปเลย นี่การบ้านรู้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เอ่อ ไว้เจอกันใหม่มีเผื่อมีอัปเดตต่างๆเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง เออเข้าใจเข้าใจแบบคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่นะ ขออะไรสามปีได้ไหมพี่อัน แพทย์สนามค่ะพร้อมวิ่ง แพทย์สนามสมมติแบบพี่ยินพี่ยินโดนพี่พร้อมเตะขาอย่างเงี้ยเหรอก็คือรีบเข้าไปแบบ นวดเอายานวดขาเลยใช่ไหม อยากให้ทุกคน enjoy อ่ะจริงๆถ้าได้ทำอ่ะ มันสนุก พอคิดภาพแล้วมันภาพมันลอยมา อ่ะโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย ไปแล้วครับ